แม่ใหญ่ใหม่กันได้บ่น้อ
เห็นแม่อยู่
อสมนี่เนาะ
โอ้โหตกใจไม่ให้หนูให้หนู
คิดจ้าสวัสดีค่ะ นี่นี่มันกำลังจะเล็งเอาปลาหลด คิดฮอดเด้อเด้อจำได้เด้อเอิ้นถามแน่นอยู่ใดก็ได้ว่าติ อันแม่เท่าใดก็โลโลละโลละปลาหลดปลาหลดปลาหลดอ่ะเอาหนึ่งโลนะเอาหนึ่งโลเอาตัวบักใหญ่เอฟเอฟใหญ่ที่สุดในร้าน <laughs>
ใหญ่ที่สุดในร้าน
อ่าร้านร้านนี้นะคะ ร้านประจำนะคะ มีปลาเค็มปลาช่อนปลา
กด
ปลากดว่า <laughs> นี่ อันนี้ค่ะปลาไหลนะคะ เรากินปลาหลดนี่ค่ะที่มันตายแล้วเนี่ยนะนี่เอาตัวใหญ่ๆพ่อเอ้ยเอาตัวใหญ่ๆแม่ใหญ่ใหม่มักตัวใหญ่ๆถ้าตัวน้อยแล้วมันใส่เกลือไปแล้วมันเค็ม
ครับครับ จัดให้เลยครับ แมน
ตัวใหญ่ๆให้ค่อยแด้
ครับจัดให้ครับ
ขาประจำเนาะ
แมนดูออกเลย
จ้าสวัสดีค่ะ ซื้อปลาหลดอีกแล้วค่ะไอ้ที่ซื้อไปวันก่อนน่ะกำลังจะหมดเหลือกักไว้สามตัวแมนกักไว้สามตัว ยอมกินเนื้อตาเพราะว่ายานมันเบิด
เออ หาให้งาม
มันบ่ค่อยมีนะ
แอะหายากก่อนสวยครับเอาเท่าไหร่หาเอาเท่าไหร่
สามโลนึงโลนึง
เดี๋ยวจะหาให้งาม
เอาให้เต็มโลเด้
ครับบ่เต็มบ่ซื้อมันบ่
อืมมื้อนั้นไปซื้อหัวสะพาน
เออ
อันซื้ออันปลาหลดโลนึงได้แหมปลาช่อนอีกตัวนึงโอ้โหคือดีแฮลาสนก อันเขาว่าเป็นเมียผอห้าแดงเขาเลยแถมให้
เออ
<laughs>
ดีเท่บ่บ่
เออดีแท้ๆอาเอาด้วยกันเอาด้วยกันมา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 
เนี่ยไข่จากโลเนี่ย
นะครับเดี๋ยวดูให้แม่
เอาเอา
โลจากบาท
นี่ละสามจ้าสามจ้า
สามร้อย เอารถ
เอาถุงมาให้เซาเล้าโลด
แม่น
เอาถุงมาให้เราเราหยิบเป็นเป็นแล้วเราบ่ย่านคือข่อยแม่นเจ้าสิได้ขายสองกิโลที่เดียวเลย
แม่นบ่ แม่นบ่
<laughs>
ใหญ่เลย
ไม่แย่แย่ตินี่โอ้ยใส่แมสข่อยก็จำบ่ได้
ครับ
เอามักคือข่อยอะเจ้าแย่แง่
ไม่รู้แม่หาเอา
ข่อยรถเจ้าย่อปลารถประหลาดใส่เด้อ
บ่แม่น
เอาเจ้าไปเลาะก่อนก็ได้ค่อยมาเอาซั่นจ้าจ้าจ้า
เออ ครับไปเบิ่งเลย
ข่อยมักไว้มื้อแลงมื้ออื่นข่อยก็ตากแดด
เออต้องมาคืนนึง
แดดแดดมันกำลังดีเนาะตาเนาะ
แม่นอืมต้องมาคืนนึง
โอ้มันตัวน้อยเนาะเดี๋ยวนี้มันตัวน้อยข่อยต้องยอมเกลี่ยใส่แดดนี้เนี่ยใส่เกลี่ยหลายบ่ได้เดะมันเค็ม
เดี๋ยวครับ คุณเนาะเอาให้พอดี
มันตัวเล็กแม่ตัวน้อยตัวนิดนี่นี่เด้นี่เด้ตา
มาดูอารู้
อ่ะอ่ะอ่ะช่างช่าง
ดู อารู้ ตรงหน้าจะบ้านอ่ะ
บ่บ่เป็นหยังให้เราสั่งโลดให้เราสั่งโลด